สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาอยู่กับช่องเรานะคะ วันนี้เราจะมากับ Girl Group น้องใหม่ของ
จ้ะ
SM
จ้ะ
ชื่อว่าวงอะไรคะ
aespa จ้าก็คือ
ค่ะวันนี้
SM นี่ไม่ได้เดย์มานานเหมือนกันเนาะเออ
มาก
girl group ก็หายไปหลายปีก็อ่ะนี่เป็นวง ใหม่ในรอบหลายๆปีของ SM ก็
ใหม่ใหม่ล่าสุดเลย
มาเรามาดูผลงานเพลงนี้เออลืมเพลงนี้ชื่อ
ชื่อเพลงก่อน
Black Mamba
ใช่ค่ะมาดูกันเลยค่ะ
สีสาว โอ้ยสวยจัง
โอ้ สวยนะ
อุ้ยหน้าหวานจังเลย
เหมือนว่าคนเมื่อกี้ คารีน่า
อ่าฮะ
ใช่ไหมะ
อุ้ยท่าเมื่อกี้นึกถึง Girls' Gen เลยอะท่าที่มันแบบกระดึบกระดึบมันมีท่ามาจาก Catch Me If You Can คล้ายๆกันเลย
อืม โว้
อ๋อ อ๋อสวย
อืม
คนนี้หน้าเท่จังเลย
เนอะ
อุ้ยชอบความสีแบบพาสเทลสี candy อะไรพวกนี้เนาะ
I'm addicted ชอบทำผมสีบรอนซ์น่ะสวยจัง
อืม Evolution ไม่ชอบแว่นจังเลย
แว่น
อ๋ออ๋อนี่ไง Black Mamba
อ๋อ มาละมาละ
มาแล้ว วาย
เนี่ยคารีน่า คนนี้แหละ
อ๋อ
น้องก็น่า fierce อยู่นะ
เอออ๋ออ๋ออ๋อมีไฟด้วย
นั่นน่ะฉันชอบไฝ ไฝที่ปากอ่ะ
อ๋อนี่ไงตาเปลี่ยนเป็นสีดำ
อ่า
อ๋อ Black Mamba นี่ไง นี่เห็นไหมเป็นเกล็ดงูที่มือนี่ไงที่แขน้
อุ๊ย โอ อืม ท่าเต้นค่อนข้างเล่นกับความ strong ของต้นขา
เออถ้าสวยอยู่นะ
เออนะเขียวนีออนก็มา เจ้ามันอย่างงี้
เออ
นี่นี่นี่มึงท่าน่ารัก
ไม่แกละน้อย
เอ อ โอ้ยนี่นี่คนนี้สวยจังเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อนี่ไงเห็นไหม
มาแล้ว อะไรนะ เขาคอนเซปต์เขาคืออะไรนะ โลกเสมือนเหรอหรือว่าแอนิเมชันอะไรของเขาโลกคู่ขนานนี้เหรอ
เออเออเออ
เฮ้ยฉันชอบคนผมสีบอลจังเลยอ่ะแบ
Parallel World เดี๋ยวจะต้องไปหาศึกษาชื่อ
ว้าตัดมาอย่างนี้เลย
คือตอนนี้รู้ชื่ออยู่นะแต่บอกว่า ยัง match กันหน้าไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูเออต้องไปดูว่า
ยัง match กับหน้าไม่ได้เออ
แบบ
ยังแยกหน้าน้องไม่ออก
แบบคนนี้นะ ชื่ออะไรแบบหน้าตาแบบนี้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยเออแต่รู้ชื่ออยู่นะ
เออ
อ๋อนี่ไงมีความการ์ตูนเข้ามาด้วย โอ้ยแต่กูชอบ background อะไรพวกนี้จังเลยเนาะสวยอ่ะ
เนาะ โอ้เขาทำแบบ
โอ้โอ้โอ้
CG อะไรดีนะ
สวยนะ
เออ
อ๋อนี่ไง อ่ะผุดขึ้นมา
Black Mamba
Black Mamba เนี่ยสัญลักษณ์สวยดีเนาะจึ๊ก
สัญลักษณ์สวยจังเลยอ่ะ
นี่ไง AE แล้วก็ SP
ดูมีความแบบ ดูมีความล้ำ
อ๋อยังไม่จบนี่ไงมันมีต่อ
จบละ
อ๋อ
น้องผีมา
มีปิด
ปิดด้วยผีเสื้อบินมาเบา
สวยงาม ปิดแบบนี้คือมันจะมีต่อภาคสองอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแบบว่า
ๆฉันก็คิดอยู่เพราะเหมือนแบบ เดี๋ยวต้องมีอะไรสักอย่างต่อจากอันนี้ได้เลยเพราะแบบมายืนแล้วแบบผีเสื้อบินมาแล้วก็ตัดฉัน
เออน่าจะเป็นแบบเหมือนคือน่าจะมีเป็นแบบว่าเพลงต่อหรือเปล่าต้องรอดู
เออ หรือไม่อาจจะถ้าสมมติว่าไม่มีก็ปูไว้บ้างหน้าหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นคือปูไว้เผื่อเพลงต่อต่อไปอัลบั้มต่อไป
อืม โอ้แต่เพลงดีนะ
เออเออเออ
น้องๆสวยเนาะแต่ฉันชอบคนผมสีบรอนซ์มากแต่ฉันจำชื่อไม่ได้ฉันจำ คาริน่าได้เพราะว่าเห็นเขาเต้นเต้นโฆษณาอะไรสักอย่างกับน้องไข่
อ่าใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
ใช่ก็เลยค่อนข้างที่จะจำน้องได้น้องมีเขาเรียกว่าอะไรขี้แมลงวันตรงเนี้ยมันเหมือนมันเป็นแบบ
มันเป็นไฟไหม
เออ
แต่เป็นไฟมันเล็ก
มันเลยดูแบบเอ๊ะน้องค่อนข้าง
ๆมันเป็นจุดที่ทำให้จำได้ง่ายขึ้นเออ
จุด จุดเด่นของเขาเออถือว่าเพลงโอเคถ้าเต้นก็ดีฉันชอบถ้าเต้นตรงเนี้ย <laughs> มันเหมือนแบบสาวน้อยวิ่งตัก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 อย่างเงี้ยเออ
สวยสวยสวย อ่า เออถ้ามันดูมีความน่ารักดี
ใช่มีความน่ารักแล้วก็สีสัน colorful
ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ถือว่าสวยงามของ SM นะครับก็
ถูกก็น่าติดตาม
เนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในรอบหลายปีก็ถือว่าอ่ะเขาก็ทำมาแบบก็คงคัดมาแล้วแหละอืม
โอ้แต่ตอนแรกคิดว่าแบบอุ้ยจะต้องแบบมีท่าเต้นแบบ fierce fierce อะไรอย่างนี้แน่นอนแต่ก็
อ่าอ่า ก็มีอยู่นะอีท่าที่บอกว่าลงไปปึ๊ดปึ๊ดที่บอกแหกแข้งแหกขานั้นก็สวยอยู่
ยัง มี มีก็คือถือว่าเออโอเค
เออ
เพลงเปิดก็
ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงาม
น่าสนใจใช่
แล้วก็คาดหวังว่าเพลงต่อๆไปก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วก็แบบคุณภาพ
จะเป็นแบบไหนจะไปในทิศทางไหนก็
ขึ้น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 ไปเรื่อยๆใช
ใช่ก็จะช่วยกันน้องๆนะกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
่ ครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ